สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้วิชาทัศนศิลป์คุณครูปิยรัตน์ผลเจริญ พบกับ การเรียนรู้เรื่องวงจรสีและวรรณสี จะเป็นอย่างไรให้เราไปฟังจากพี่สิงโตกันนะคะ แล้วเรามาสรุป บทเรียนกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่สิงโตจะมาสอนวิชาศิลปะกันนะครับ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันเลยนะครับ คือเรื่องวงจรสีและวรรณสีครับ น้องๆทราบกันหรือยังครับ ว่าวงจรสีและวรรณสีคืออะไร สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อันแน่ น้องๆ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ งั้นจะรออะไรล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ วงจรสี วงจรสีมีทั้งหมด 3 ขั้นด้วยกันครับ สีขั้นที่ 1 หรือเรียกว่าแม่สีก็ได้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 สี น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่ามีสีอะไรบ้าง ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนั่นเองล่ะครับ โดยที่สีแดงนี้พี่สิงโตจะขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับพวกผักและผลไม้ น้องๆลองทายกันดูนะครับ เช่นมะเขือเทศ สตรอเบอรี่ และพริกนั่นเองครับ ส่วนสีเหลือง พี่สิงโตจะขอยกตัวอย่างเป็นดอกไม้นะครับ เช่น ดอกทานตะวัน ดอกดาวเรือง และมีอะไรบ้างนะ สีสุดท้าย สีน้ำเงิน ถ้าพูดถึงสีนี้ น้องๆ จะนึกถึงอะไรกันบ้างนะ ถ้าเป็นพี่สิงโตแล้ว พี่สิงโตจะนึกถึงปากกาเป็นอย่างแรกเลย เพราะน้องๆ ต้องใช้กันทุกๆวันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้ น้องๆจำกันได้หรือยังครับ ต่อไปจะเป็นสีขั้นที่2ครับ หมายถึงสีที่เกิดขึ้นจากสีขั้นที่1นั่นก็ได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน นำมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ จะทำให้เกิดสีใหม่3สี ได้แก่ สีแดงผสมกับสีเหลืองเป็น สีส้ม สีแดงผสมกับสีน้ำเงินเป็น สีม่วง สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินเป็น สีเขียวนั่นเองล่ะครับ สีส้ม ถ้าน้องๆเห็นสีส้มแล้ว น้องๆจะนึกถึงอะไรกันบ้างครับ มีส้มแล้วก็แครอทนั่นเอง สีม่วง พี่สิงโตเห็นแล้วคิดว่าน่าจะเป็น องุ่นนะครับ ส่วนสีเขียวมีอะไรบ้างนะ พี่สิงโตอยากให้น้องๆนึกภาพเป็นแอปเปิลเขียวนะครับ คราวนี้เราก็ได้รู้จักกับสีขั้นที่1และสีขั้นที่2ไปแล้วใช่ไหมล่ะครับน้องๆต่อไปเป็นการผสมสีโดยการเอาสีขั้นที่1และขั้นที่2มาผสมกันจนเกิดเป็นสีขั้นที่3นั่นเองล่ะครับ น้องๆพร้อมกันหรือยังครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีสีอะไรกันบ้าง สีขั้นที่3คือสีที่เกิดขึ้นจากสีขั้นที่1ได้แก่ สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงิน มาผสมกับสีขั้นที่2นั่นก็คือสีส้ม สีม่วงและสีเขียว ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ จะได้สีเพิ่มอีกตั้ง6สีด้วยกันนั่นก็คือ สีแดงผสมกับสีส้มได้เป็น สีส้มแดง สีเหลืองผสมกับสีส้มได้เป็น สีส้มเหลือง สีเหลืองผสมกับสีเขียวได้เป็น สีเขียวเหลือง สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวได้เป็น สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงได้เป็นสี ม่วงน้ำเงิน และสีสุดท้าย สีแดงผสมกับสีม่วง ได้เป็น สีม่วงแดงครับผม เอาละครับทั้งหมดนี้คือเรื่องของวงจรสี เราจะมาดูภาพรวมของสีกันนะครับ ตามวงจรสีนี่เลย แม่สีขั้นที่ 1 แม่สีขั้นที่ 2 และแม่สีขั้นที่ 3 นี่คือทั้งหมดของวงจรสี ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 12 สีนั่นเองแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ กับการผสมสีของแต่ละขั้น เห็นไหมล่ะครับ ว่ามันไม่ได้ยากเลย เรามาต่อกันที่วรรณะของสีกันเลยดีกว่าครับ วรรณะสี วรรณะสี คือสีที่ให้ความรู้สึกร้อนหรือเย็น ซึ่งในวงจรสีจะมีสีร้อนทั้งหมด 7 สี และสีเย็นทั้งหมด 7 สี โดยแบ่งที่สีม่วงกับสีเหลืองที่เป็นได้ทั้ง2วรรณะนะครับ โดยวรรณะสีมี2วรรณะด้วยกันครับ นั่นคือ วรรณะสีอุ่น หรือเรียกอีกอย่างว่าโทนร้อน ประกอบด้วยสีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วง ซึ่งให้ความรู้สึกตื่นตา มีพลัง อบอุ่น สนุกสนาน และดึงดูดความสนใจได้ดี ดังตัวอย่างในภาพนี้นะครับ ภาพแรกให้ความรู้สึกถึงความสดใส ร่าเริง และร้อนแรง ภาพที่2ดอกไม้ดอกนี้ดูมีพลัง และให้ความรู้สึกเร่าร้อนดังเปลวไฟเลยละครับ ภาพที่ 3 คือหุ่นยนต์ที่ดูแข็งแกร่งและมีพลังน่าตื่นตาตื่นใจ และภาพสุดท้ายนี้น้องๆคิดว่าให้ความรู้สึกอะไรกันบ้างเอ่ย พี่สิงโตรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น แสงที่ให้ความร้อนแรง วรรณะสีเย็น ประกอบด้วย สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วง ให้ความรู้สึกสุภาพ สดใส ร่มเย็น สงบ โดดเดี่ยว ลึกลับ เยือกเย็น ดังตัวอย่างในภาพนี้นะครับ ภาพแรก รู้สึกได้ถึงความสดใสกระปี้กระเป๋าของบรรยากาศ ภาพที่ 2 รู้สึกถึงความโดดเดี่ยว ความเหงา ภายใต้ความเงียบครับ ภาพที่ 3 ให้ความรู้สึกเย็น หนาว และเงียบเหงาครับ ภาพที่ 4 ภาพนี้ให้ความรู้สึกเงียบ สงบ เยือกเย็น และภาพสุดท้าย น้องๆ ลองทายกันดูนะครับว่าให้ความรู้สึกอะไรกันบ้างเอ่ย พี่สิงโตคิดว่าภาพนี้รู้สึกถึงความเงียบท่ามกลางป่า ดวงจันทร์ที่ส่องแสงลงมานี้ ยิ่งทำให้รู้สึกว่าลึกลับอีกด้วยล่ะครับ เอาละครับ ในเมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องราวของวรรณะสีกันแล้ว เราลองมาเปรียบเทียบทั้งสองวรรณะกันดูนะครับ ดังตัวอย่างในภาพนี้ น้องๆ เห็นถึงความแตกต่างของสีกันไหมครับ สีโทนร้อนให้ความรู้สึกรุ่มร้อนเหมือนไฟเลยล่ะครับ ส่วนสีโทนเย็นนั้นให้ความรู้สึกเย็นและสงบ น้องๆ คิดเหมือนพี่สิงโตกันไหมล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องๆ กับการเรียนรู้เรื่องวงจรสีและวรรณะสี พี่สิงโตหวังว่าน้องๆ จะเข้าใจในบทเรียนนี้นะครับ
สนุกใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนที่คุณครูสร้างขึ้นนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไป เอ๊ะ วันนี้เราโชคดีมากเลย คุณครูไม่ได้ให้เราทำการบ้านนั่นเองค่ะ แต่ฝากนักเรียนทุกคนอย่าลืมทำงานทุกชิ้นที่คุณครูสั่งให้เสร็จด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ